พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกริชพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube กริชโพสต์ Channel แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยทีเดียว วันนี้มาคุยเรื่องสบายๆนะครับ เรื่องที่พวกเรานะครับ โดยเฉพาะ พวกที่อยู่ในวงการบันเทิง ไม่ใช่อยู่ในวงการครับ เพื่อ พวกที่เราที่ชอบชอบวงการบันเทิง เราก็จะมีความสุขมากๆในช่วงนี้ เรื่องอะไรครับ เรื่องที่พระเอกนางเอกคู่ขวัญขวัญใจ ของพวกเรานะครับ ขอกันแต่งงาน นะครับเฮ้ยใครอ่ะขอแต่งงาน เขาคนนั้นก็คือณเดชน์ครับณเดชน์คุกิมิยะ แล้วก็ คุณญาญ่าอุรัสยาสเปบัน ตกลงนะครับเขาก็ตกลงกันแล้วครับก็จะอยู่กินฉันผัวเมียกัน โดย เขาไปเที่ยวที่อิตาลีนะครับ คือตอนนี้เขายังเป็นแฟนกันอยู่อ่ะเขาก็คงจะนอนคนละห้องอ่ะนะไปอิตาลี ปรากฏว่าบรรยากาศมันได้ไงอิตาลีเนี่ยมันเป็นเมืองที่แบบ เมืองเกี่ยวกับศิลปกรรม เมืองเกี่ยวกับสถาปัตยกรรม เป็นเมืองที่แบบสวยงามมากจริงๆนะครับ เขาก็เลยขอแต่งงานกัน ที่ผมจะมาคุยเรื่องนี้เพราะมันไม่ได้ธรรมดานะไอ้พระเอกนางเอกแต่งงานกันเยอะแยะมากมายแต่ส่วนมากแม่งก็เลิกกัน นะครับ หลายต่อหลายอย่าง แล้วนางเอกอ่ะ นางเอก ก็มักจะไม่เอานางพระเอกนะ เพราะว่า คือพระเอกถามว่ารวยไหม ถ้าไปชั้นดาราก็คือพอมีพอกินนะครับ ก็มีเงินหลักล้านสิบล้านอย่างเงี้ย อาจจะไม่ถึงร้อยล้าน แต่ถ้าไปกับได้กับพวกไฮโซนะมันมีเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านเนี่ย อ่ะหล่อน้อยหน่อย แต่แม่งรวยเนี่ยก็เอา บางทีก็ไปเป็นของเล่นของพวกไฮโซ คือแต่งกันสองสามปีห้าปีก็เลิกมีลูกแล้วก็เลิกอะไรก็เลิกกลายเป็นของเล่นกันไปเลย แต่ คนคนนี้นะครับคู่นี้นะครับ เป็นแฟนกันมาสิบสองปีครับ สิบสองปีเนี่ยมันเป็น ตัวบ่งบอกเลยว่ามันจะอยู่ด้วยกันยืดหรือไม่ยืด อยู่กันมาสิบสองปีครับคบกันมาสิบสองปีก็มาขอแต่งงาน ตอนแรกก็เป็นคู่จิ้นกันก่อน เจอกันในละครเรื่องดวงใจอัคนีครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ละครที่ปังของทั้งคู่เลย แฟนคลับก็ให้เป็นคู่จิ้น นะ ภาพที่ออกมาก็คือเป็นแฟนกัน เป็นคู่จิ้นกัน ก็ไม่ได้มีใครมาเปิดเผยเลย ว่า ชอบกัน ไม่ออกสื่อว่างั้นเถอะ พอ เจอกันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ พอถัดมาปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครับ คบเป็นแฟน นะ ตอนแรกก็เจอกันอะ เจอกันในกองถ่ายเนี่ย แล้วก็ณเดชน์เขาก็ ขอ ขอเบอร์โทร ขอไลน์อะไรทำนองเนี่ย นะ แล้วณเดชน์ก็ได้มาก็ไม่กล้า ไม่กล้าไลน์คุยจนวันหนึ่ง เป็นวันเกิดของณเดชน์ ญาญ่าเขาก็ส่งไป happy birthday แบบณเดชน์แม่งตื่นเต้น ลองคิดดิ คนที่ คนที่เราชอบ เราแอบชอบอยู่ เราก็ไม่กล้าไง ใช่ไหม จะไลน์ไปก็ไม่กล้าไง คือเวลาคนที่ชอบใครจริงๆนะ ไม่ค่อยกล้าจะปอดแหก แต่ถ้าเอาเล่นๆเนี่ย โอ้โห ก็กล้า ปุ๊บ พอวันเกิด ณเดชน์ ญาญ่า happy birthday โอ้โห ดีใจ ปุ๊บ เลยสานสัมพันธ์มาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นไป และคู่นี้นะครับ พื้นฐานน่ะ โอเคนะ ณเดชน์เขาเป็นคนอีสานนะ เป็นเด็กกำพร้านะ แล้วก็โดน เขาก็แต่เขามีพ่อบุญธรรมนะ เป็นญี่ปุ่นนะ แล้วก็แม่บุญธรรมก็คือแม่แก้วสุดารัตน์ แต่ซึ่งเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่าข้างไขแบบไม่ได้ข้างไข <laughs> ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมอ่ะ อยู่สายบุญว่างั้นน่ะ ก็เลยข่อมเกลาณเดชน์ ณเดชน์ก็ใช้ชีวิตแบบติดดิน แต่คุณยาย่า ยาย่าเขาครอบครัวดีกว่า นะ ไม่ดีกว่าเหมือนฐานะดีกว่า เธอเรียนโรงเรียนอินเตอร์นะ แล้วเธอก็จบอักษรศาสตร์จุฬา แล้วก็เธอก็ชอบอ่านงานวรรณกรรมต่างประเทศ โอ้โห นี่ไฮโซเลยนะ ไฮโซมาเจอกับโลโซครับ แต่พื้นฐานครอบครัวก็ดี ก็เลยเสริมกันไปเสริมกันมานะครับ เป็นดาราที่มีภาพลักษณ์ดีเลิศประเสริฐศรี ไม่มีรอยตำหนิ ไม่มีรอยด่างอะไรทั้งสิ้น เราก็มารอดูวันที่แต่งงานน่าจะเป็นยังไง จริงๆบางทีอยู่ด้วยกันไม่โอเคนะ พอแต่งงานแล้วมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ คือการอยู่ด้วยกันผมไม่รู้ว่าณเดชน์กับญาญ่าเขาใช้ชีวิตร่วมกันหรือเปล่า เขานอนคอนโดเดียวกันไหมเขาอยู่บ้านหลังเดียวกันไหมนี่เราไม่รู้ ถ้าเกิดเขานอนคอนโดเดียวกันอยู่บ้านหลังเดียวกันอะไรครับโอเคอย่างนี้มันโอเคสิบสองปี มันเป็นเครื่องกันเก่า แต่ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกัน เป็นแฟนกันเฉยๆอยู่คนละที่อยู่คนละบ้านมาเจอกันก็กินข้าวมาเจอกันก็ไปเที่ยว มาเจอกันก็ ไปทำกิจกรรมแล้วหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้านไป แต่พอมาอยู่ด้วยกันจริงๆมันเป็นผัวเมียจริงๆมันต้องอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมง มันต้องมานอนด้วยกันกินด้วยกัน ผู้ชายสกปรกไหมผู้หญิงซกมกไหมอะไรนี่มันก็จะมาออกมาตรงนี้ธาตุแท้ตอนมาอยู่ด้วยกัน ผู้ชายขี้เกียจอาบน้ำไหม ผู้ชาย แบบว่า ละเกะละกะไหม ถอดกางเกงในแล้วก็เป็น เป็นตัว เป็นมัดมัดแล้วโยนทิ้งข้างๆตะกร้าไหมห้องน้ำสกปรกไหมอะไรทำนองนี้พอมาอยู่ด้วยกันชีวิตคู่ด้วยกันมันก็จะมีปัญหาคนเสียงดังไหม ขี้เกียจแปรงฟันไหมอะไรทำนองนี้มันมันมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆประเพณีฝรั่งนะไอ้กันเนี่ยผมไม่ได้ชอบมันไอ้กันเนี่ยแต่ประเพณีมัน มันก็โอเคนะมันไม่ได้ถือว่า แต่งงานกันต้องบริสุทธิ์ เก็บไว้ นอนร่วมหลับนอนมีเพศสัมพันธ์วันแต่งงานไม่มันมันอยู่ด้วยกันก่อน ใช้ชีวิตร่วมกันก่อน มันอยู่ด้วยกันเป็นสิบปีแล้วมันถึงขอกันแต่งงานอ่ะ คือมันอยู่จนคิดว่าเฮ้ยกูเอาคนนี้ละผู้หญิงก็เอ้ยไอ้นี่ใช้ได้ละขอแต่งงาน แต่ของไทยเราบางทีคลุมถุงชนบางทีก็เจอกัน เจอกันก็เอากันเลยมาอยู่ด้วยกันเลยมาแต่งงานกันเลยมันก็เลยมีปัญหาการใช้ชีวิตคู่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาพัฒนาขึ้นมาแล้วก็โอเค นี่คือเรื่องราวที่ก็อยากจะเล่าให้ฟังเป็นสิ่งดีๆแล้วก็รอวันที่ณเดชน์กับญาญ่า จะเข้าพิธีแต่งงานมันต้องเป็นพิธีที่ใหญ่โตมโหฬารมากจริงๆนะครับ ช่วงนี้ก็โชคดีของดาราที่สามารถเปิดเผยตัวตนได้แต่ก่อนไม่ได้นะ มีเมียก็เปิดเผยเมียไม่ได้มีผัวก็เปิดเผยผัวไม่ได้เดี๋ยวนี้มันโอเคกันแล้วครับประเทศไทยมันดีขึ้นดีขึ้น นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ก็ขอให้ความรักของทั้งคู่นั้นสมหวังละกัน นะครับ ยังไงก็มาซื้อของผมหน่อยครับกล้วยตากครับกล้วยตากบางกระทุ่ม ห้าซองสองร้อยบาทนะครับค่าส่งฟรี แล้วตอนนี้ผมได้มาดูแลพระพุทธิราช รุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคครับซึ่งเป็นผลงานของลุงจ่าทวี บูรณเขตซึ่งท่านเป็นศิลปาจารย์แห่งชาตินะครับเมื่อวานมีพิธีบวงสรวง ใหญ่มากๆครับท่านเจ้าคุณสมเด็จ มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ท่านหม่อมหลวงน้ำผึ้งกิติยากรมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสงานยิ่งใหญ่มีเกจิทั้งหมดสิบเก้ารูปที่มานั่งปกนั่งทำพิธีมหาพุทธาภิเษกครับ ใครสนใจนะครับพระบูชาพุทธิราชนะครับ หน้าตัก ห้าจุดเก้า นิ้วก็หมื่นกว่าบาทหน้าตักเก้านิ้วก็ สองหมื่น กว่าบาทหน้าตักสิบสองนิ้วก็ ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาทหรือจะเป็นพระเหรียญนะครับ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็ inbox มาคุยกับผมใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย add ไลน์มาคุยครับ ไอ ดี ไลน์จะขึ้น ไอ ดี ไลน์ก็คือเบอร์โทรศัพท์ วันนี้ผมเตรียมการนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปกรุงเทพมะรืนนี้จะไปศาลจังหวัด สมุทรปราการนะครับ ก็ ถ้าจะสนับสนุนค่าน้ำมันรถ สนับสนุนเงินค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปสู้คดีของคุณอัจฉริยะก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบ นี่ขอบคุณครับขอบคุณท่านที่ติดตามจนจบให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน